ไปดูมวยปล้ำนะฮะ Set-up ใน EP ที่ 16 นะ โอ้ยม่วงเอาไม่ได้โดน Stunner เอาโดนอีกแล้วโอ้ ไม่โดน Stunner โอ้ย โย สวัสดีครับ อยู่ผม NatKhammin Gaming ฮะกับ V-LOG อ๊อกไปเที่ยวนะฮะใน EP ที่เท่าไหร่แล้วก็ไม่รู้ ตอนนี้อยู่กันที่เส้นรัชดานะฮะ เราจะไป นะฮะเราจะไปเส้น ไม่รู้เห็นป่ะนะ น่าจะเห็นแล้วมั้งบิ๊กซีอ่ะ เอสพนาดนะฮะเราจะไปงานไอดอลกันเย่นะฮะ นะ เราจะไปงานไอดอลกันก่อนนะฮะเดี๋ยวเราจะไปดูมวยปล้ำนะฮะ Set-up ใน EP ที่ 16 นะครับผมนะก็คือแวะหาอะไรกินแหละแล้วก็ดูไอดอลนิดหน่อยก่อนที่เราจะต้อง เร่ง speed ไปดู มวยปล้ำนะฮะในช่วง 6:30 นนะฮะตอนนี้เพิ่งจะบ่ายโมงนะฮะบรรยากาศอาจจะดูดีอยู่นะเนื่องจากว่าฝนตกฮะ ล่าสุดคือฝนเพิ่งตกนะฮะ ถ้า คลิปนี้อาจจะลงก่อนนะฮะแต่ว่าชุดก็คือชุดเดิมกับที่เราไป Q&A มานะครับผมเนาะซึ่งเดี๋ยวน่าจะลงในอีกไม่เกินอาทิตย์2อาทิตย์แหละนะฮะถ้าผมขี้เกียจตัดก็น่าจะประมาณนั้นแหละนะครับผมเดี๋ยวเราจะไปที่เอสพลานาดนะฮะระหว่างนี้เดี๋ยว ขออนุญาตที่จะ เดินข้ามถนนกันก่อนละกันนะครับผม ไปเดี๋ยวไปถึงที่แล้วเดี๋ยวค่อยไปคุยกันอีกทีหนึ่งละกันนะครับผมไปฮะ เย้ ตอนนี้เราอยู่กันที่ เอสพลานาดนะครับผมนะก็ งานไอดอลวันนี้ฮะธีมฮาโลวีนไง นะถ้าเราจะได้ยินเสียง หลอนๆนี่ก็ไม่ต้องแปลกใจนะฮะ มาในธีมแบบว่าฮาโลวีนไงเพราะว่าเดี๋ยว สิ้นเดือนนี้มันฮาโลวีนไงเพราะฉะนั้นก็คือก็จะ หลอน ตัวตรงๆนะถ้าเป็นช่วงกลางคืนแล้วเปิดเพลงอย่างนี้นี่น่ากลัวนะเนี่ย นะฮะ แต่ก็ช่างเถอะนะฮะ นี่ เวทีฮะ นี่เวทีไอดอลนะครับผมเนาะ ก็จะมีกิจกรรมนะฮะแล้วก็มีซื้อของนะฮะกับทางนะฮะ นะ เพราะว่าหลายๆอย่างนี่คือ มาในธีมน่ากลัวมาก นะฮะอันนี้มีแต่งหน้าผีด้วยนะครับผม นะแล้วก็ ไฮไลท์ฮะ ไฮไลท์ที่ผมเห็นนะเนี่ย นะ ไม่รู้เหมือนกันฮะว่า อันนี้แต่งหลอกหรือแต่งจริงเนี่ยนะโอ้โห เป็นศาลนะยกศาลแบบศาลเก่าๆศาลเจ้าอะไรพวกนี้นะมานะฮะรวมไปถึง artist นะฮะ เพิ่มเติมนะฮะของทาง ส่วนของร้านเนาะเขามาแบบประชาเรียกว่าเอามาให้เราได้รับชมกันนะครับผมเนาะ ก็ stage ไอดอลนะฮะน่าจะรอสัก4 บ่าย 2นะประมาณนี้นะครับผมระหว่างนี้ก็น่าจะหาอะไรกินกันก่อนแล้วกันนะครับผมไป แอบหลอนแล้วเนี่ย แอบหลอนแล้วเนี่ย นะ
A few minutes later.
น่ารักแบบนั้นกับฉันได้ไหมอย่ามายิ้มอ่อนหวานเธอไม่คิดอะไรอย่าทำตัวอย่างนั้นไม่งั้นฉันจะรักเธอนั้นรู้ไหม อย่าทำให้ฉันหวั่นไหวแอบคิดไปไกลอย่ามาอ้อนใส่ฉันแล้วไม่สนใจอย่าได้ไหมอย่ามาทำให้ฉันรักเธอหมดทั้งหัวใจ
Few moments later.
เย้ ตอนนี้เสร็จจากทางด้านของ เรียกว่าบูธนะของทาง The Glass Girl แล้วนะฮะ ประเด็นต่อมาคือ วิ่งฮะเพราะว่าตอนนี้6:30แล้วนะฮะ โชว์น่าจะเริ่มแล้วนะฮะแต่ว่าตอนนี้นี่คือผม เพิ่งถึง นะฮะลาดพร้าวเอง นะครับผม นะ ระหว่างนี้คือ น่าจะ ต้อง ใช้บริการพี่วินมอไซค์แล้วแหละนะฮะ โอ้ตอนนี้นี่ เข้าสู่ช่วงหน้าหนาวแล้วนะฮะมืดไวมากเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราวาร์ปไปที่งานมวยปล้ำเลยแล้วกันนะครับผมไปฮะ
เพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่องของเรา NatKhammin Gaming อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนทั้งหมดไว้เพื่อที่จะไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่องของเรานะครับ
ช่อง NatKhammin Gaming มีทั้ง Facebook Fanpage และ TikTok ไว้ให้ติดตามแล้วนะครับอย่าลืมไปติดตามกันด้วยนะ โอ้ สองเอสแลมเอา one two three เอ้ย วู้ เอ้ยเอ้ย เอ้ย เฮ้ยอะไรวะเฮ้ย อ้าวเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้ยโอ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้ย โอ้ยเฮสแตนเอาโอ้ย เฮ้ยเฮ้ยอะไรวะเฮ้ยหลบเฮ้ยเอ้ย เฮ้ยหลบเหรอโอ้ยเสาบังมองไม่เห็น โอ้ย มาดีดีดีเฮ้ย โอ้ยมัวแต่เชียร์โอ้ย
โซเฟ
เอาเฮ้ยเฮ้ยเอาแบก แบกเฮ้ยเฮ้ยเป็น
พาวเวอร์แซมมูด็อก
โว โอ้ย เอากดแล้ว
ไป ว้า
one two เฮ้ย โอ้ยอินสกิลิ
Holy shit
โอ้ย โว้ย
ปิดแล้วปิดบัญชีปิดบัญชี
ปิดฉากแล้วนะ
ท่าอะไรเอ่ยท่าอะไรเอ่ยสมัยทับทองไม่ใช่
โอ้ย Diving Splash โอ้ เฮ้ย Superman Punch
เอาว่า
โอ้ว้า โอ้ เอา รักกันไว้เถิด
บอสแมนแซมหรือเปล่า
โอ้ โอ้ย โอ้ย
เด้ง
โอ้ โอ้ย Face Liner
แฟบแจ็ค
แฟบแจ็คเอา one two โอ้ย โอ้ย
ชก
โอ้ย
ชกบอม
โอ้ยโอ้เอาโอ้ย ปอนครับเหรอ
ชกบอมไม่ได้
เอ้ยเอ้ยเอาเอ้ย superkick โอ้ยดับเอาเอ้ยเอ้ย
เฮ้ยอะไรวะ ช็อตดี
Fatality
ชกบอม
เอ้ยเอา
โช
โอ้ย
คัฟเวอร์
one two three
ผู้ชนะ IWA Japan ชนะ World Tag Team Champion จากโกจิล
โอ้ เอ้ย เอ้ย
แล้วเอาแล้ว
โอ้ลวงโอ้ย มาดิ จุ๊มเหม่งเอ้ย เอากดแล้ว one two โอ้ย จุ๊มเหม่งมีอะไร เอา
เฮ้ยจะทำไร
โอ้ย โอ้โอ้ย โอ้ย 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 เฮ้ยโอ้ย พี่คาดแล้ว
มีหัวแตกเปล่า
เอา F5
F5 ได้ไหม
โอ้โอ้ย เอากดแล้ว one two เอ้ย
What you call an icon? ผู้ชนะ and new Hardcore Champion ไม่ตายฮาเซเด Independent. Need new trucks independent. I need you to listen to the vision. All your verses sound like dirty dishes. I'm about to clean them in. ผ่านไปแล้ว5นาที 5 minutes pass 5 minutes pass.
เยี่ย เยี่ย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  โอ้ย เออเอ้ยโอ้โอ้ยโอ้ย วู้ โอ้ อันนี้ว้าโอ้ย one two เฮ้ยกรรมการโอ้ย โจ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  โว้โอ้ยเฮ้ยเฮ้ยตาค้างเลยเฮ้ยเอา one two เฮ้ย what the
จานช้าจานช้า
โอ้ย เอ้ย
ใส่หลังเหรอใส่หลัง
เอ็นดูหลับไปแล้วเอามาแล้วโอ้ย โอ้ย เออ Super Shell Shock เหรอ โอ้ยทุบจุ๊มเหม่งเอ้ย
Superplex
เฮ้ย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 
สู้
โอ้ โอ้ย โอ้ย Shell Shock แล้วโอ้ยเชลช็อกลงไป one two โอ้ย โอ้ย โอ้ โจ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  โว้ เยี่ย superkick ไปดิ มานี่จับ แบก เอาไม่ได้ โอ้ยล้วงเฮ้ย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  โอ้ยเอาอ๋อจับ นี่แน่โอ้นึกว่าล้วง เย้ เฮ้ เยี่ย โอ้ยโอ้ยโอ้ยเฮ้ย โอ้ย เอ้ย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  โอ้ เอาเฮ้ย กรรมการโอ้ยโดนเตะอีกแล้ว โอ้ ดีอ๋อโดนดีทีลงไป โอ้ยโกงเฮ้ยโอ้ โอ้เยี่ยเอ้ย โอ้ยเซลเก่งเหลือเกิน one two three โอ้
และผู้ชนะคือดรเบิร์แอนดรูแทน
เฮ้ยเอ้ยเอ้ยเอ้ย อย่า อ้ายกัดอีกแล้วโอ้ยโอ้ยเอ้ย กัดแล้วมาโคดกาสเลย เอายังลุกไม่ได้ โว้ เอา เอ้ย โอ้ย arm drag หนึ่งที arm เอาไม่ได้เอ้ยมา เอ้ยดีทีโอ้ เอากดแล้ว one two เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยไม่ได้อาจวงเอาไม่ได้โดน stunner เฮ้ยเฮ้ย one two three
และผู้ชนะคือมัดดา
โอ้ น้ำเต้าหู้น้ำเต้าหู้เย้น้ำเต้าหู้ เอ้ยกินปุ๊บหายปั๊บเฮ้ยอะไรวะ เอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย no no เออเอา เฮ้ย ซีวัมซีวัม ซีวัมซีวัมเอา เอาเฮ้ยโอ้ย โอ้ยยังอย่าอย่า อย่าอย่าอย่า เออ โอ้ กระเป๋าไหวเปล่าเฮ้ย เฮ้ยกระเป๋าไหวเปล่ากี้เอ้ยกี้เอ้ยกี้ เอาเหนื่อยคู่ เออ เออ เออไหวไหม โอ้ย กี้โอ้ โอ้ โอ้ วู้ มา เอา เฮ้ยเอ้ย เฮ้ยเอาเอ้ยเอา
เอาอยู่เอาอยู่
โอ้ย วู้ กี้ โว้เฮ้ย Spinebuster one เอ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้ย เฮ้ยพลังกระปะ เฮ้ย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  เอ้ยถอดแล้ว โอ้ ครับเอ้ยเอาประคัด มา ลากเอ้ยอย่าบอกนะว่า Final Cutter เฮ้ยอย่าบอก one two เฮ้ยเฮ้ย เอา no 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 เออ เออ
ผู้ชนะแอนนิว Stand Up Thailand Open Weight และกลับมาบู one only champion ซีว่า
ไอ้เหี้ย สามเส้นฮะ สามเส้นเอ้ย เทอเล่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  เอาไงต่อเอาไงต่อ เออ ไปเถอะ ว้าว มาบองโก้บัสเตอร์ โอ้ยเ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 อ้ย เอ้ย อย่าโยมหัว โอ้ยอะไรวะ เฮ้ย ไอ้เหี้ย โอ้ยโอ้ย You sick fuck You sick fuck โอ้ย เราเฮาคิก โอ้เอ้ย one two เอ้ย เอ้ยตบตบตูดตบตูดเฮ้ย submission เอ้ยเอ้ยเอ้ย ท่าใครวะ Tap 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 โอ้ย อ่ะ เฮ้ย superplex เหรอ โอ้ย เฮ้ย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  superplex Superplex เอ้ย
10 นาที 10 minutes past 10 minutes past.
เฮ้ยเฮ้ยเอาอีกที โอ้ย ลาวเฮาเฮ้ย one two เฮ้ยยังเลย เมื่อไหร่จะยอมอ่ะไม่อะไรจะรอ เมื่อไหร่จะยอมเอ้ย one two โอ้ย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  โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ย โอ หักกันเองแล้วมั้งดูจากทรง โอ้ เฮ้ย เอา เอา กูว่าแล้ว โอ้ ดีดีทีเฮ้ย กรรมการ กรรมการ One, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, 10. One, two. โอ้ย ไอ้เหี้ยมาอีกแล้ว
ผ่านไปแล้ว 15 นาที 15 minutes pass.
เออเข็มขาดด้วย โอ้ย โอ้ย โอ้จุ้งเหม่ง โอ้ย โอ้ย ไปเรียกกรรมการมาเร็วๆ โอ้ย โอ้ย One, two. โอ้ย Two, two, two. อย่าหยุมหัวเฮ้ย เออ EDP เลย เอาเฮ้ยกดแล้ว One, two. โอ้ยยังยังโอ้ยยังอีกเหรอเอาหมอ One, two. เฮ้ยยังอีกโอ้ย เฮ้ยเอา เอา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 โหลสะพานโค้ง One, two. เฮ้ย ไอ้เหี้ย Superkick ไปหนึ่งที Superkick ไปอีกที Jumping ไม่ได้เว้ย เอากรรมการอีกแล้วโอ้ เอ้ยมันถอยไปดิโอ้ยโอ้ย โกงอ่ะโอ้ย โอ้ One, two, three. โอ้ย เฮ้ย โอ้โอ้ย โอ้ยเอาอย่าบอกเสียแชมป์เลย One, two, three.
โอ้
ผู้ชนะ and now IWA Japan Set Up World Tag Team Champion the Primary Grand Jenkins CDK.
โอ้ เฮ้ย สีวามมาสีวามมา เฮ้ย เฮ้ย มาจากไหนวะเนี่ย ฟังอ่ะเฮ้ยฟัง เฮ้ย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 โอ้ย โอ้ย เฮ้ย เฮ้ย มาแล้วเว้ยเฮ้ย โอ้ย โอ้ยทำร้ายผู้หญิงโอ้ย โอ้ย เอาเอ็นดูถังก็มาช่วยแล้วเนี่ย โอ้ยดูว่าซีวามาคนเดียว
มาทางคณะมาทางค่าย
Set up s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 et up ไอ้เหี้ยอย่าบอกว่า Survivor Series นะ ค่ายชนค่าย War Game This is awesome. This is awesome.
Thank you, thank you. Can we get one round of applause for these two guys?
เสียแชมป์ไงร้องไห้
I have said it
ไม่งั้นก็เจ็บอะอะไรสักอย่างอะ
already that we might not be world class just yet, but god damn it, we're getting there.
เย้ เอ้ย
CDK, you can look down on Thailand as much as you want, but we will get better day by day, week by week, month by month, year by year, because we
อาเซโด เย้จบแล้วกับ EP นี้นะฮะ EP ที่ 16 นะฮะ ก็ว่าโอ้แมช ค่อนข้างที่จะคือเวลามันอาจจะดูเร็วไปหน่อยนะ แต่ว่า โอ้โห แต่ละแมชนี่คือ ดุเดือดเลือดพล่านกันซะจริงๆนะฮะ ก็ จริงๆ คือถามว่าส่วนตัวแล้วคือแต่ละแมตช์ก็อย่างที่บอกไปนะฮะ แล้วก็มีเรียกว่า special match ที่แบบว่าอยู่ดีๆ ก็เกิดมานะฮะ เกิดขึ้นมาแล้วก็อย่างที่เราเห็นกันนะครับผมก็รอดูกันว่าทาง Set-up จะมีแมตช์อะไรพิเศษพิเศษให้เราได้รับชมกันอีกไหมนะครับผมก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับผม ก็ทิ้งท้ายฮะมวยปล้ำไทยนะฮะใน EP นี้นะฮะ ก็ จริงๆคือผมเองก็คือมาช้าส่วนหนึ่งด้วยนะฮะ แล้วก็มีอีกส่วนหนึ่งที่ผมนี่รู้สึกว่าแอบ ไอ้นี่นิดนึงนะก็ มันมีช่วงที่แบบว่าอาจจะมีแบบช่วงที่ผมทำอะไรไม่ค่อยดีไม่ค่อย work อะไรยังไงต้องขออภัยพี่ๆทุกคนที่แบบว่าเป็นส่วนหนึ่งในบรรยากาศนะฮะที่ทำให้อาจจะแมตช์มันดูไม่ดีเท่าไหร่นะครับผม ก็จะพยายามปรับปรุงตัวเองให้มันดีขึ้นนะครับผมเนาะก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมในส่วนนี้เนาะทิ้งท้ายฮะก็ใครที่ชื่นชอบนะครับผมหรือว่ามีอะไรที่ติเตียนนะฮะติชมอะไรอย่างนี้ก็สามารถคอมเมนต์ทิ้งกันไว้ได้นะครับผมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องของเรา NatKhammin Gaming กันด้วยนะฮะก็ เดี๋ยวพรุ่งนี้น่าจะไปทางด้านของท็อปโดโจกันต่อนะฮะแต่ระหว่างนี้คือเราหาอะไรรับประทานกันก่อนนะฮะก่อนที่จะถึงบ้านนะฮะก็ไว้เจอกันในคลิปหน้าฮะคลิปหน้าจะเป็นคลิปเกี่ยวกับเกมอะไร หรือว่าคลิปอะไรนั้นมารอดูรอติดตามกันสำหรับวันนี้ไปก่อนแล้วนะฮะพบกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ